ท่ากินของน้องปิงปิง
อ๋อรู้ละ
เอ้ย
ไอ้อ่ารู้รู้แล้วรู้แล้ว
อ่า
เอออย่าเพิ่งทำนะ
กินใช่ป่ะกินใช่ป่ะกินแบบ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เออ
ร้อนๆเลยร้อนๆเลิศเลิศอะไรไม่รู้เขา
เออเออ
เว้ยมันมีอัน
จะพูด
เออ
นึงมันมันมีอันหนึ่งอย่างงี้ใช่ไหม
เออขอแบบ
อุ้ยแล้วมันต้องทำยังไงมันมันต้องรับพลังก่อนเหรอ
มันมันนี่ไง
อืมรับกิน
ว่ามันอร่อยมัน
กินหน่อย
เออสมมติมันอร่อย
มันมันมันสมมติมันน่ากินมากใช่ไหมเออเข้าเลยปุ๊บ
อืม โอ้ เคี้ยวจริงด้วยเคี้ยวจริงด้วย
เออมันต้อง feel นี้เลย
แล้วอร่อยสุดๆทำไง
มันจะเด้งมันจะเด้ง
เฮ้ย
จะเด้ง
ท่าหึงเออท่าหึง
ท่าหึง ของปิง
เขาเคยหึงใครให้เห็นไหม
ไม่มีแต่แบบว่าจะแบบทำท่าแบบเล่นเล่นเล่น
สมมติเขาหึงเราเลย
ก็ทำได้ไหม จริงจริงอ่ะลองทำลองทำ
หรอ
เนี่ย
สมมติจินตนาการว่าฉันจะไปแบบชวนพี่มินไปเที่ยวอย่างงี้จับมือเขาละ
อ่าอ่าอ่า มอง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 
<laughs>
ไม่
หรือหึงจริง
เล่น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 
หรอ หรอ
เล่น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 
หรอเว้ย
ท่างอน
เออเขาเคยงอนเราไหม
ไม่ไม่น่าไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้างอนจะเอาอย่างนี้ปะ
ไม่ใช่ให้เขาทำเขาเห็น
เออ เออจริงๆอย่างนี้เลย
ให้เขาทำเป็นเธอ
ไม่แต่อันนี้คือแบบ ส่วนมากไม่ได้แบบงอนจริงหรืออะไรเงี้ยเออจะแบบ
เอองอนแกล้งอีกแล้ว
เออแกล้ง
เหมือนหึง แล้วเคยงอนกันปะ
ๆไม่เคย
งอนกันจริงจริงจังๆอ่ะไม่เคย
หรอ
ไม่เคย
งอนเล่นๆหรอแกล้งๆ